วิ่งไอ้หนุ่มวิ่งวิ่งมันมาแล้วมันวิ่งโคตรไวเลยหอยเนี่ย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมแทนคุณในเกม Mount and Blade Warband นะแต่ว่าเป็น Mount and Blade เวอร์ชันลง mod เว้ย คือมันเป็น mod สุวรรณภูมิมหายุทธ์เว้ยมีใครรู้จักไหมมันเป็น mod เก่าแล้วเออเกมก็เกมเก่าแล้วเกมตั้งแต่ หลายหลายปีที่แล้วอ่ะสี่ห้าปีแล้วมั้งอาจจะนานกว่านั้นนะยินดีต้อนรับเข้าสู่สงครามสุวรรณภูมิมหายุทธ์สร้างตัวละครของท่านและเข้าสู่การผจญภัยในดินแดนสุวรรณภูมิ เลือกที่จะเข้าสวามิภักดิ์กับบรรดาอาณาจักรต่างๆทำการค้ารณรงค์สงครามเพื่อความยิ่งใหญ่ หรือเลือกที่จะต่อสู้อย่างเด็ดเดี่ยวเพื่อสร้างอาณาจักรของท่านเอง ต่อไป เป็นผู้ชายแล้วก็ เป็น นักรบแล้วก็ เอ่อ นี่แล้วก็เป็น ช่างฝีมือแล้วกันนะครับแล้วก็เกียรติยศไปเลย ออกเดินทางเรียบร้อยนะครับ เซฟอ่านายขุนแทนแล้วกันครับ <laughs> ก็คือชื่อผมนั่นแหละ ขานายแบบเข้มเข้มเข้ม นี่เหมือนผู้ผู้หญิง <laughs> เหมือนผู้หญิงเนี่ยเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นภูมิแพ้ด้วยดูจมูกแดงแดงเป็น อ่า ประมาณนี้ครับเอาเอางี้แล้วกันเอานี้เอางี้ ไปที่กรุงศรีอโยธยาก่อนเลยอันดับแรกไปผมไม่รู้ทำไมนะทำไมแบบตอนเริ่มมามันต้องแบบมีทหารโจรจากไหนไม่รู้วิ่งมาแล้วก็จะกระซวกเรา ดูดิ อืม สอย เข้าไปหนึ่งที กันลูกธนู เอ้ยเอ้ยกันลูกธนูฟาดหน้าไหม <laughs> เรียบร้อย ที่มองทิ้งถึงพ่อค้าคนนั้นโคตรน่ากลัวเลยหนีเนี่ย วิ่งไอ้หนุ่มวิ่งวิ่งมันมาแล้วมันวิ่งโคตรไวเลยหอยเนี่ย ฟันแม่งเอ้ย เฮ้ยตรงนี้สิ กองทัพมีตังร้อยห้าสิบบาทนะครับถึงแม้มันจะเรียกว่าอัดก็เถอะ ถามจริงนี่เปิดมาแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีออกจากเมืองมานี่โดนหัวขโมยดักแล้วเลย เรามีหนึ่งเขามีห้าทำไมมันมืดแล้ววะ หรือว่ามันเพิ่งเช้า เฮ้ยสู้บนสะพานว่ะเฮ้ยไอ้ด่านนี้ไม่เคยเจอนะสู้บนสะพานมีสะพานแบบนี้ด้วย โอ้โหแต่ละคนแม่งแบบอาวุธแบบ มึงจะไปเกี่ยวหญ้าที่ไหนมึงจะไปตัดต้นมะม่วงที่ไหนครับนั่น ยิงทิ้งแม่งจึกเอ้ยยิงไม่โดน หน้าไม้มันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับหน้าไม้บนหลังม้า คือถ้าเกิดยิงอะไรบนหลังม้าอย่าไว้ใจผมอะผมยิงไม่ได้ เฮ้ยผมชอบใช้มีดหรืออะไรทั้งนี้แบบบนหลังม้านะมันแบบชาร์จได้ดีอะ แต่บางทีก็ไม่ถนัดอะ ชอบลงไปแล้วหนึ่งหนึ่งมากกว่าแต่ช่วงนี้ช่วงแรกยังไม่มีชุดกงชุดเกราะอย่าไปพึ่งไปซ่า ไอ้นี่ขว้างหินอยู่นั่นแหละ ยีอี ไม่โดนเลยอะ มาดิมาดิสักยันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมึงหรอก เออเออ เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาไอ้ยันกันเลยเนี่ย ปับ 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 เออ เอ้ยหน้าไม้เขาปรับใหม่เหรอให้ยิงรัวๆอย่างนี้ได้เลยเหรอ ทำไมตอนผมเล่นแรกๆมันยิงและ reload วะ เออก็อย่างนี้ก็สวยดิยิงรัวๆอย่างเงี้ย หรือว่ามันยิงไม่ออก ขอ test ขอ test ขอ test ยิงหนึ่ง ยิงสอง ยิงสามอ๋อเป็นแบบ magazine หรือเปล่า อาจจะ โอเค ได้เฉลยมาสองคนแต่ว่าผมจับไม่ได้เพราะไม่ได้อัพการจับเฉลยมา ไม่เป็นไรครับผมจะเอาพวก ของพวกนี้เก็บไปขายแล้วกัน เฮ้ยดูดูก่อน มันมีดาบนี้อยู่ damage สามสิบ สามห้าของเราแรงของเราแรงกว่าครับพวกนี้ก็ เอาไปขาย ม้าเหมือนของเราเลยนี่มันได้ม้ามาจากไหนอะตอนที่เราสู้ด้วยมันไม่เห็นมีใครขี่ม้าเลยนะ ช่างมันครับเอาไปไปขายที่ ต้องต้องขายที่อื่นไหมเนี่ย คือแบบ ใส่ไปแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วอะ เปลี่ยนเปลี่ยนเกาะนะครับเปลี่ยนลูก โอเค เดี๋ยวทำไมม้ามันราคาถูกจังอะ ห้าสิบบาท what the freak แล้วตอนที่ที่ผมไปดูมันราคาสองร้อยกว่า เดี๋ยวผมลองไปขายที่ร้านค้าม้าดู ไอ้ห่านี่แม่งกดราคากันยังวะ คนไม่คุ้มครับ ไม่เป็นไรเราจะไปเกณฑ์อาหารตามหมู่บ้านเอา ไม่ใช่เออเฮ้ยโจรชี้หอยหัวขโมยกี่คนสิบสามคนเรามีห้าคน บุกจู่โจมมัน การในครั้งนี้ผมยังไม่ใช้สูตรจะไม่ใช้อะไรเลยนะเว้ยศัตรูอยู่ฝั่งไหนวะไม่ใช่ผมเดินผิดฝั่งแล้วเว้ย ถูกแล้วถูกแล้วตามพวกเรา ถือว่าถูกต้อง เป้าแม่งโคตรใหญ่เลยอะนี่ยิงโคตรจะไม่แม่นเลยใช่ไหม ปาดหน้าแม่งอืมอืม เสียบ มามานี่มานี่มานี่ ปาดอ่าเรียบร้อย ปาบเรียบร้อย โดนไหมนะอย่างน้อยก็ damage เข้าครับช่วงนี้ต้องฟาร์มเวลฟาร์มเวล ลงมาเลยก่อนแม่งรำคาญละ ไม่โดนสักทีอุ้ยมันปาก้อนหินหรือว่ามันยิงธนูน่ะเมื่อกี้ อุ้ยเยอะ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 ชี้หอยเลยไม่น่าเลยไม่น่าไม่น่าไม่น่าลงเลยเออช่วยช่วยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยช่วยด้วยแบะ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 กูโดนลุมกูโดนลุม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  โดนลุม ลงจากม้าทำใหม่อยู่เนี่ยเออมาช่วยเพื่อน เออ ฟาดแม่งไม่ใส่ก่อแล้วเอ้าไม่นะเพื่อนเรา มามานี่อุ้ย ไอ้ เออ เออ ฟาดแขน กลัวซี่ กลัวละซี่ ไม่โดนเราก็ถือโล่อยู่ไอ้หอยหลอดเอ้ย เออ เพราะว่าผมได้ชื่อใหม่แล้ววะ พญาดาบเดียว กูฟันใครทีไรดาบเดียวแม่งซีมองทิ้งทิ้งทุกรอบ ผมพาคนมาห้าคนไอ้สี่คนเลยนะ เหลือแค่สองเองเหรอ สงสัยลงไปนอนกองด้วยกันมาละ เสียดาย ทหารเกณฑ์โยธยาโดนฆ่าไปสองเลยแล้ววะเนี่ย เหลืออยู่สองคนเนี่ยน่าเสียดาย นะครับ เก็บของไปขาย เอานี้มาดีกว่า ผ้าคีริ้วมาคาดหัว <laughs> เฮ้ย ทำไมอ่านชื่อแล้วมันดูสะทุนเยอะวะ นะครับ เราจะไล่เกณฑ์ทหาร อ่า แปดคน ไปไหนต่อดี อ่า ไป หาดใหญ่ บางใหญ่ไอเวน หาดใหญ่อะไรล่ะ ไป ไปบางใหญ่ครับ